อันนี้เดิม มีปัญหาเรื่องท่อน้ำทิ้งไม่ slope นี่ช่างก็ทุบทำใหม่ไปแล้ว เขาเจาะทะลุห้อง ในนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อมันฝังนี่ มันฝังปูนฝังปูนไม่ได้ผ่านตู้เสื้อผ้า อันนี้เรารันประมาณห้านาที อุณหภูมิห้องสามสิบเอ็ด อุณหภูมิลมเป่าสิบแปด แต่เสียงลมดังฟู่ฟ้า ฟู่ฟ้าไม่เรียบ
เสียงลมไม่นิ่งมันต้องให้ลมนิ่งอ่ะ
ไม่รู้ล้างไม่สะอาดหรือเปล่าเดี๋ยวแกะดูดีกว่า
คุมให้น้อง
โอเค คอยร้อน ฝุ่นหนามากครับ เปิดนานๆอาจจะโฟลมไม่ดี น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ล้างคอยร้อนด้วย นะครับฝุ่นหนาเลย ครับ เนี่ยฝุ่นหนาเลย นะครับ อืมผู้เช่าแจ้งว่าเพิ่งล้างไปประมาณ สามสี่ เดือน อยู่มาสี่เดือน เอ่อ ทำท่อน้ำตรงนี้ไปแล้วนะ ท่อน้ำตรงนี้ทำไปแล้วเรื่องท่อน้ำรั่วไม่ slope เอ่อแล้วก็แตกเนี่ย แต่ว่า ช่างที่ล้างไปคราวก่อนครับ ไม่ได้ถอดใบพัดนะครับ ใบพัดนี่นะไม่ได้ถอดนะดูข้างหลังนะ อันนี้ จะคิดค่าล้างเพิ่มนะครับเพราะว่า ล้างผิดวิธีมันตลอดนะครับ โอเค ก็เลยทำให้พวกนี้เป็นคราบ คราบเกาะทำให้น้ำไม่ไหลลงถาดนะครับพอน้ำไม่ไหลลงถาดทีเนี้ย มันก็หยดลงมาเลย เดี๋ยวผมต้องยก ยังไงผมต้องกรีดซิลิโคนยกอีกรอบ ไม่รู้มันจะยิงทำไมไม่รู้ เพราะว่าข้างหลังน่าจะไม่ได้ทำความสะอาดด้วยเหมือนกัน เก็บผ้าให้หน่อยนะครับ ปกติจะยกคนหนึ่งทำคนหนึ่ง
อืม
แต่พอดีว่า ตันข้างหลังตันมากเลยมัน อืม ช่างมันไม่รู้ช่างใหม่ดิ ข้างหลังแบบ
มันแก้ปัญหาไม่ถูกจุด
เผลอๆท่อน้ำไม่เป็นไรด้วยมั้งเนี่ย
เออ
ท่อมันทิ้งอ่ะ มันก็อาจจะคิดว่าท่อน้ำไม่ดีก็แก้ ตันหลังข้างหลังนี่หนาเตอะเลย ข้างหลังมันมีถาดน้ำเหมือนกัน แต่ว่ามันนานกว่ามันจะตันอ่ะประมาณสี่ปีห้าปี
ช่างคนไม่ได้มีประสบการณ์ไงมันคิดไม่ถึงบางทีมันล้างแค่บอกล้างแค่ข้างหน้าใช่ไหมแต่ข้างหลังมันลืมลืมไปว่าข้างหลังมันก็มีห้องน้ำที่จะเชื่อมข้างหลังติดติดหากันไงพอขยะมันลงไปลงไปคือมันไม่แกะล้างไง
ช่างใหม่เยอะ
มันก็ลงไปคาคามันก็พากันตันทีนี้
ว่าหยิบโทรศัพท์มาเลย เดี๋ยวอธิบายให้เจ้าของเขาฟังเพราะว่า
ไปเห็นแล้วคือคนยาเพื่อไม่ให้ล้างมันลง
คือ แอร์ตอนแรกไม่ถอดใบนะครับแล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังตรงบริเวณที่ผมเอามือเข้าไปเนี่ยครับมันจะมีร่องน้ำอยู่ ซึ่งร่องหลังเนี่ยตันเลย น้ำระบายไม่ได้ตอนนี้ทำความสะอาดไปแล้ว ร่องข้างหลังมันจะเล็กๆประมาณนี้ประมาณนิ้วก้อย มันจะให้น้ำออกมาทางนี้ ทางขวาแล้วก็ทางซ้ายด้านนี้ถ้ามันตันมันก็จะล้นออก ตอนเช้ามันไม่เป็นเพราะว่านี่ครับเพราะว่าอากาศตอนเช้ามันไม่ร้อนแล้ว พอพอมันไม่ร้อนเนี่ย อุณหภูมิโดยรอบมันไม่ร้อนมันมันจะไม่เกิดหยดน้ำ พอเราเปิดตอนเย็นเรากลับมาห้องมันร้อนอ้าวใช่ไหม ความเย็นมา มันจะเกิด condense ก็เหมือนแก้วน้ำแข็งข้างนอกเกิดหยดน้ำแล้วถ่ายข้างหลังมันตันทีนี้มันก็เลยล้นลงไม่ทัน แต่ตอนนี้ทำความสะอาดไปแล้วมันก็จะลงได้มันก็จะไหลมาข้างหน้า เดี๋ยวผมล้างค่าไฟลดแล้ว มันตันเยอะ มันตันแบบตันเลยอะลมไม่ออก มันก็เลยไม่ค่อยเย็นด้วย รอทอนทิ้งก่อนดีกว่า
ใส่เขาทำท่อน้ำทิ้งไง
เขาคิดว่าทอนทิ้ง
เราที่เราทอทิ้งไม่ได้ระดับ
ที่นี่ท่อทิ้งบางห้องมันทำไม่ดี เพราะผมก็ได้แก้ไปหลายห้องแล้วเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ใช่ไงพอผมก็เลยยกข้างหลังดูก็เลยรู้ ล้างไปแล้วแหละแต่มันล้างแต่ข้างหน้าไง มันฉีดลงไปใบไม่ถอดก็ไปอยู่ข้างหลังหมดอยู่ข้างหลังหมด
มันก็ไปตกในร่องอะไรเห็นไหมมันจะมีบ่ารับปินเห็นไหมตรงนั้นอะ
ลูกค้าก็รับภาระไป ไปอยู่
ตรงขอบขอบอะ แล้วเขาไม่ถอดออกมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถล้างได้ขยะมันก็เข้าไปตันตันสะสมสะสมแล้วน้ำมันก็ไม่ไปไง
นี่ส่วนมากก็เป็นพวกล้างสี่ร้อยอ่ะเอาผ้าเช็ดพื้นให้เขาด้วยน้ำหยดอ่ะผ้าขาวอ่ะเออ ล้างสี่ร้อยอ่ะล้างอย่างเงี้ยแหละ ลูกค้าคือสองปีแรกสองปีแรกอาจจะไม่มีผลอะไรพอนานๆไปมันสะสม
ถอดถูกไง มันสะสมไง
ลมไม่ออกดีมันก็ตัดไวแทนที่สมมุติว่าห้องยังไม่ได้ยี่สิบห้าแต่ตรงนี้ได้ยี่สิบห้าแล้วมันก็ตัด
ใช่
แล้วก็เชื้อโรค กัดกัดพวกพวกนี้ด้วยกัดพวกชิ้น part ก็จะผุไว คนโดนนอนดมก็จะป่วยด้วย สะสมเป็นพวกแบคทีเรียครับ
นั่นน่ะเห็นไหมข้างหลังอะถ้าไม่เอาออกมันเป็นบ่าไง มันเป็นบ่าช่องเห็นไหมน่ะตรงขอบขอบตรงนั้นน่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดเราไม่ถ้าเกิดเราไม่เอาออก
เนี่ยครับคราบเก่าที่ไม่ได้ล้างแล้วก็นี่ก็ ดำๆหายหมดแล้ว
ขยะมันก็ไปตันตัน แล้วเขาช่างมันแก้ปัญหาโดยการซิลิโคนพยาไว้
ได้ไหม
เขาทำงานได้อยู่นะเนี่ย
อ่าเย็นฉ่ำเลยเย็นขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันโฟดีแล้วไงตอนแรกมันโฟไม่ดี
มันสะอาดแล้วไงมันเบาแล้วไง
สิบสองแล้วก็ห้องจากตอนแรกโอ้ยห้องยังสามสิบเลยห้องร้อนมากเลยอ่ะ โอเค มันเป็นชั้นด่านฟ้าครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แหละ